ถ้าถามความเห็นส่วนตัวของแก๊ปนะคะ จากมุมมองของคนที่ใช้ iPhone 11 มาปีกว่าละ แล้วก็แบบ เออ มาซื้อ iPhone 13 มาลองดูอะไรเงี้ย
Lucky, lucky, lucky me. Oh, oh, oh.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่CHITCHON Channel นะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้ค่ะกวางสาวก็จะมาพราวรีวิวสมาร์ทโฟนอีกเช่นเคยกับทุกคน แต่แต่แต่นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์และกด Subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ของแก๊ปด้วยนะคะ กลับมาค่ะทุกคนหลังจากที่เทปที่แล้วนะคะ แก๊ปก็รีวิวตัว iPhone 13 ไปเนาะแล้วก็มีการแบบแชร์มุมมองความเห็นนะคะของแก๊ปเนี่ยที่มีต่อ iPhone 13 ไป ซึ่งเทปนี้ค่ะ แก๊ปก็จะมาพูดถึง iPhone 11 บ้างทุกคน ในฐานะนะคะที่แก๊ปเนี่ยใช้ iPhone 11 มาเป็นปีแล้วนะคะ แล้วก็อยู่กับเขามานานมาก ทุกวันนี้ก็ยังรู้สึกชอบเขาอยู่นะคะ แต่ก็ทนกระแสสังคมไม่ไหวนะคะ แล้วก็ทนกับงานดีไซน์แบบสีชมพูของ iPhone 13 ไม่ไหว ก็เลยไปซื้อ iPhone 13 มาอีกเครื่องหนึ่ง คือพอเราได้มีโอกาสใช้ทั้งสองเครื่องแล้วเนี่ย แก๊ปก็เลยจะมาแชร์ให้ฟังค่ะว่าแก๊ปเนี่ยมีมุมมองกับเขาทั้งสองคนยังไงนะคะ iPhone 11 กับ iPhone 13 ถ้าเอามาเปรียบเทียบกันเนี่ย ความเห็นส่วนตัวแก๊ปจะเป็นยังไงไปฟังค่ะ เรื่องแรกเลยนะคะทุกคน แก๊ปขอพูดถึงเรื่องงานดีไซน์ดีกว่า งานออกแบบวัสดุอะไรเงี้ย คือถ้าพูดถึงความพรีเมียมของวัสดุ น้ำหนักการจับถือ ความแน่นของเครื่องงานประกอบอะไรเงี้ย แก๊ปขอให้ทั้งสองคนนี้เขาคะแนนเท่ากันเนาะ เอาเป็นว่าแบบถ้าคุณบอกพี่คะอันไหนพรีเมียมกว่า แก๊ปบอกได้สิบ สิบทั้งคู่ค่ะ ต้องบอกว่า iPhone เนี่ยเรายอมรับจริงๆนะว่าเขาแบบทำของมาได้พรีเมียมอยู่แล้วอะไรเงี้ย ตรงนี้แกไม่ติดเลยค่ะ แต่ว่าเรื่องของดีไซน์ค่ะทุกคน อันนี้มันอยู่ที่ชอบจริงๆ คือตัว iPhone 13 เนี่ยอย่างที่ทุกคนทราบ เขาจะมาเป็นทรงเหลี่ยมใช่ไหมคะ แต่ตัว iPhone 11 เนี่ยเขาจะมาเป็นทรงโค้งมนเนาะ ซึ่งถ้าถามความเห็นส่วนตัวแก๊ปนะคะ แก๊ปชอบ iPhone 11 มากกว่าทุกคน เพราะว่าจะพูดยังไงเราเป็นคนที่แบบชอบดีไซน์ให้โทรศัพท์มันโค้งมน มันจับแล้วมันแบบ smooth มันดูแบบล้ำสมัย มันดูแบบไฮเทคอะไรอย่างเงี้ย คือส่วนตัวแก๊ปค่อนข้างชอบการดีไซน์ของ Apple สิบเอ็ด มากกว่านะคะ จริงๆนี่แบบเออหยิบมาใช้ก็ยังรู้สึกเลยว่าเออถ้ามันจะเป็น สิบสี่ มันก็คงจะดีมากเลยอย่างเงี้ย ทรงที่มันโค้งมนอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นเนี่ยถ้าให้แก๊ปเอามาเทียบกับอันนี้ค่ะ อย่างอัน สิบสาม เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่ามันไม่สวยนะ เพียงแต่มันเป็นทรงเหลี่ยมเท่านั้นเอง ซึ่งความชอบจริตส่วนตัวเราเนี่ยเราเป็นคนชอบทรงมน ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นเรื่องงานดีไซน์เนี่ยแก๊ปมองว่า สิบเอ็ด เนี่ยแก๊ปค่อนข้างจะชอบกว่าตัว สิบสาม นะคะ ในเรื่องของรูปทรง แต่สีสันค่ะทุกคนแก๊ปต้องบอกว่า สิบเอ็ด เขาก็ถือว่าให้สีมาดีนะคะ จริงๆ iPhone Collection สิบเอ็ด เนี่ยถือว่าเป็น iPhone Collection หนึ่งที่สีออกมาแบบจี๊ดจ๊าดสวยดูทันสมัยนะคะ แล้วก็อยู่ได้นาน อันนี้ก็เป็นอีก collection หนึ่งที่ชอบ คอลเลกชันหนึ่งเลยของ iPhone ที่แก๊ปความเห็นส่วนตัวรู้สึกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่คือคอลเลกชันสิบสอง แก๊ปมีความรู้สึกว่าสีมันเข้มไปบ้าง มันอะไรไปบ้าง มันดูแล้วมันไม่ค่อยดึงดูดสายตา เราดูแล้วเรารู้สึกว่ามันน่าจะเชยเร็วอะไรเงี้ย ซึ่งเขาก็กลับมาทำเรื่องสีได้ดีเช่นเคยใน iPhone 13 ค่ะทุกคน ถ้าใครกลับมาดู iPhone 13 นะคะ จะเห็นว่าเขามีการปรับปรุงคอลเลกชันสีนะคะ ซึ่งสีปีนี้เนี่ยแก๊ปมองว่าก็ค่อนข้างทำออกมาได้ดีเหมือนยุค iPhone 11 เลยนะในความเห็นของแก๊ป อย่างเครื่อง iPhone 13 เนี่ยจริงๆแก๊ปดูสเปคแล้วล่ะ แก๊ปไม่ได้อยากได้เลยนะคะ เพราะเดิมเราใช้ สิบเอ็ด เราดูแล้วมันมันไม่ได้เปลี่ยนเยอะ แต่แก๊ปก็เสียตังค์จนได้นะคะ เป็นเพราะว่าเราเดินผ่านในห้างแล้วเราเห็นสีชมพูอันนี้ในช็อปมือถือทุกคน แล้วเราก็รู้สึกแบบเราเห็นมันถึงสามครั้ง แล้วก็เดินเข้าไปหยิบสีชมพูดูสามครั้ง ซึ่งอันนี้แกรู้สึกว่ามันเป็นเสน่ห์แล้วล่ะ การที่เราแบบเดินเข้าไปดูสีชมพูวิพากษ์วิจารณ์มันถึงสามครั้งเนี่ยจริงๆแล้วแกมองว่าลึกๆแกอาจจะชอบมันก็ได้ค่ะ แกเลยแบบไปถอยมาอีกเครื่องนึงที่เป็นสีชมพูนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องงานดีไซน์แกก็รู้สึกว่าค่อนข้างแฮปปี้ทั้งคู่ แต่ถ้าบอกว่าชอบตัวไหนมากกว่าแกชอบ สิบเอ็ด ค่ะ ส่วนเรื่องที่สองนะคะถ้าจะเปรียบเทียบกันเป็นเรื่องของการเล่นพวกแบบโซเชียลมีเดียการไถฟีดอะไรอย่างเงี้ยโหอันนี้เนี่ยพูดกันยาวเนาะถ้าดูกันในหน้าสเปคนะทุกคน เขาเหมือนกับแบบ หกสิบ เฮิร์ตซ์เท่ากัน การเลื่อนของจอ การเลื่อนของภาพ หกสิบ เฮิร์ตซ์เท่ากัน แต่พอแก๊ปมาใช้จริงแล้วนะคะ ความเห็นส่วนตัวแก๊ปเนี่ย แก๊ปมองว่าตัว iPhone 13 เนี่ย แก๊ปไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่เหมือนกับว่าจอมันไหลลื่นกว่าทุกคน คือเวลาเราไถฟีดอะ เราจะรู้สึกว่าแบบจอมันนุ่มตาขึ้น มันนุ่มกว่า สิบเอ็ด อะไรเงี้ย ดังนั้นถ้าพูดถึงในเรื่องการเล่นโซเชียลมีเดียเนี่ย แก๊ปให้ตัว iPhone 13 เนี่ย เออ ค่อนข้างประทับใจขึ้นมานิดนึงนะคะ ประทับใจกว่า iPhone 11 มาพูดถึงเรื่องความบันเทิงกันบ้างค่ะ แน่นอนว่าสมัยนี้นะคะ เราก็เล่น Netflix YouTube Disney Plus อะไรอย่างงี้นะคะ ทั้งสองตัวนี้เนี่ยมีการแสดงผลที่แตกต่างกันค่ะ อย่างของ iPhone 11 เนี่ยเขายังเป็นแบบเทคโนโลยีจอ Liquid อยู่นะคะ แต่ว่าของ iPhone 13 เนี่ยเขามาเป็น โอ แอล อี ดี แล้ว อย่างที่ทราบกันดีนะทุกคน ถ้าดูตามสเปคนะคะ มันก็ควรจะเป็นว่า สิบสาม ดีกว่า สิบเอ็ด มากจริงไหมล่ะคะ แต่ทุกคนแก๊ปขอพูดแบบไม่อวยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของแก๊ปนะคะ อย่าทัวร์ลงเนาะ ส่วนตัวแก๊ปมองว่าทราบดีค่ะว่าสเปคอะมันต่างกัน แต่ถ้าพูดถึงการใช้งานจริงๆแล้วอะเหมือนสีมันสดขึ้นนิดเดียวเองอะเราไม่ได้รู้สึกว่ามันต่างกันมากอะอาจจะเป็นเพราะว่าโทรศัพท์มันก็คือโทรศัพท์อะค่ะเพื่อนๆ แก๊ปมีความรู้สึกว่ามันแบบจอมันก็มีอยู่แค่เนี้ย จอมันก็เล็กๆอยู่แค่เนี้ย มัน มันไม่ได้เป็นจอใหญ่ที่เราแบบดูแล้วมันจะแบบเห็นถึงความคมชัดที่แตกต่างกันอะไรเงี้ย ดังนั้นสำหรับแก๊ปนะคะ ใช้ดู Netflix ทั้งคู่เนี่ย สิบเอ็ด กับ สิบสาม เนี่ย แก๊ปมองว่า สิบสาม เขาค่อนข้างทำได้ดีกว่าเล็กน้อยมากๆค่ะทุกคน คือมันมีการอัปเกรดขึ้นมาจาก สิบเอ็ด นะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้แบบเป็นตาเทพหรืออะไรขนาดนั้นอะ เก็บมองว่ามันเล็กน้อยมากๆ เพราะว่า สิบเอ็ด ก็ยังถือว่าแสดงผลได้ดีอยู่นะคะ ในโดยเฉพาะแบบ Netflix อะไรอย่างเงี้ย เวลาเราดูอ่ะ มัน มันไม่ได้ต่างกันเยอะ คือเราอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้เรื่องมากก็ได้นะ แต่พอเรา เราดูแล้วเรารู้สึกว่ามันต่างกันน้อยเหลือเกินนะทุกคน ดังนั้นเรื่องภาพอะ เอาเป็นว่าเก็บก็จะให้ สิบสาม เขาชนะละกันค่ะ แต่สำหรับใครที่ใช้ สิบเอ็ด อยู่แล้วยังใช้ได้ดี ก็ไม่ต้องน้อยใจไปค่ะ เพราะมันต่างกันนิดเดียวจริงๆ คือถ้าย้อนเวลากลับไปได้ เก็บก็รู้สึกแฮปปี้กับ สิบเอ็ด ดีค่ะ อาจจะไม่ซื้อ สิบสาม ก็ได้ มาต่อกันที่เรื่องเสียงค่ะ ถ้าเรื่องเสียงเนี่ยเก็บให้ทั้งคู่เนี่ยเสมอกัน ต้องบอกว่าโทรศัพท์ iPhone นะคะ ทั้ง สิบเอ็ด และ สิบสาม เนี่ย เรื่องคุณภาพเสียงในการรับฟังเนี่ยเขาทำได้ดีทั้งคู่ ดังนั้นเนี่ยสองตัวนี้ต้องบอกว่าไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอน ใครใช้ สิบเอ็ด ก็จงภูมิใจไว้ว่าเออ สิบสาม มันก็ดีประมาณนี้แล้วเธอมันไม่ได้ดีกว่าเยอะเท่าไหร่หรอก มาเรื่องกล้องกันดีกว่าค่ะทุกคน ถ้าพูดกันเรื่องกล้องนะคะ เก็บว่า สิบสาม เนี่ยค่อนข้างชนะแบบแบบชัดเจนเนาะ คืออันนี้เราไม่ต้องลังเลมาก คือแกมีความรู้สึกเลยว่า iPhone 13 เนี่ย ถ้าถ่ายภาพบุคคลเนาะ Portrait หรือว่าเราไปถ่ายคนอะไรเงี้ย ใบหน้าเขาค่อนข้างเก็บแสงได้ดีกว่า เออ สิบเอ็ด เนี่ยมันจะติดบางทีหน้ามันจะมืดไปบ้างอะไรบ้าง แต่ว่า สิบสาม เนี่ยเขาค่อนข้างแบบ เออ ทำให้หน้าเราสว่างขึ้นนิดนึง การเก็บแสงทำได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็โดยรวมการถ่ายภาพ แกว่าถ้าเอามาเทียบกันจริงๆแล้ว ถ้าเป็นตาทิพย์ ตาแบบเพ่งนิดนึงอะไรเงี้ย คุณจะเห็นว่าคุณภาพของ iPhone 13 เนี่ย มันมีการพัฒนาขึ้นมาจาก iPhone สิบสอง แล้วก็พัฒนาขึ้นมาจาก iPhone 11 ประมาณหนึ่งนะคะ ถามว่าเยอะมากไหม แก๊ปขอพูดตรงๆว่าก็ไม่ได้มาก ถ้าเป็นคนทั่วไปแบบแก๊ปอะไรเงี้ย เอา สิบเอ็ด กับ สิบสาม ถ่ายภาพแล้วลง เอ้ย แก๊ปแยกไม่ออก แยกไม่ออก เว้นแต่แบบเพ่งจริงๆ เพ่งแล้วพยายามจะจับผิดมัน จ้องจับผิดมัน คุณก็จะเห็นว่า เออ สิบสาม มัน มันทำได้ดีขึ้นจริงๆ อะไรเงี้ย แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วใครที่ยังใช้ สิบเอ็ด อยู่นะ แกมองว่าก็ยังไม่ต้องอัปเกรดก็ได้นะ ถ้าคุณไม่ได้แบบโฟกัสหรือจริงจังมาก ถ้าใช้งานทั่วไปแบบแก๊ป แต่ถ้าคุณเห็นภาพรีวิวแล้วคุณรู้สึกมันต่างเยอะ ฉันอยากได้ คุณก็ซื้อ สิบสาม ได้ค่ะ เพราะว่านางก็พัฒนาขึ้นมาดีขึ้นจริงๆ ต่อไปว่าด้วยเรื่องของกล้องวิดีโอ โห เรื่องนี้เป็นเหตุผลหลักที่แก๊ปมาใช้ iPhone นะคะ จริงๆ กล้องวิดีโอเนี่ย แก๊ปก็สัมผัสได้นะว่า iPhone 13 เนี่ยเขาก็พัฒนามาได้ดีขึ้นจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโหมดฟังก์ชันที่หลากหลายนะคะ การถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอหลัง การถ่ายแบบโฟกัสจุดนะคะ แล้วก็ข้างหลังเบลอโฟกัสข้างหลังเราเบลออะไรอย่างเงี้ยเขามีฟังก์ชันตรงนี้มาให้ก็ถือว่าดีนะคะ มีตัวเลือกหลากหลายให้เราเล่นมากขึ้นในการถ่ายวิดีโอนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการกันสั่นเหมือนจะดีขึ้นนิดนึงอะทุกคน ไม่อยากจะแบบโวยวายกรีดกราดแบบเห่อเขานะแบบเขาดีมากอะไรเงี้ย เพราะมันดีขึ้นกว่านิดเดียวจริงๆทุกคน ถ้าถามความเห็นแก๊ปเลยนะ เอาจริงๆ iPhone 11 ยังเป็นโทรศัพท์ที่ถ่ายงานวิดีโอได้ดีอยู่ ดีแบบ ก็ดีเลยอะไม่ได้มีที่ติ แกเชื่อว่าถ้าเอามาถ่ายกับ สิบสาม คู่กัน สิบเอ็ด สิบสาม สิบเอ็ด สิบสาม ตัดภาพไปมาอะไรเงี้ย ดูปกติแล้วคนดูแยกไม่ออกหรอกค่ะ โดยเฉพาะแก๊ปเองบางทีก็แยกไม่ออกหรอก เว้นแต่เราแบบพยายามจะไปจับผิดมันจริงๆ แล้วก็ต้องใช้ความพยายามสูงด้วยนะ ดังนั้นส่วนตัวเนี่ยแกมองว่าในเรื่องของงานวิดีโออ่ะก็เหมือนกับ สิบสาม จะพัฒนาขึ้นไปดีนิดนึง แต่สำหรับใครที่ใช้ สิบเอ็ด อยู่แล้วถึงขนาดว่าต้องพุ่งตัวไปซื้อมาเลยไหม สิบสาม เมื่อกี้ก็ว่าก็ยังอ่ะ ยังไม่เปลี่ยนขนาดนั้น ถ้าคุณอยากจะใช้ สิบเอ็ด แล้วเปลี่ยนให้มันเห็นนะ คุณอาจจะรอดู iPhone สิบสี่ ดีกว่าแกว่า เพราะ สิบสาม นี่แกลองแล้วก็ ก็แค่ดีขึ้น แต่มันน้อยมากจริงๆ คือถ้าหล่อนไม่มีสีชมพู ฉันก็ไม่เสียตังค์หรอก ฉันพูดตรงๆ ฉันก็ใช้ สิบเอ็ด เหมือนเดิม <laughs> อ่ะคุณพี่แล้วจะพูดถึงความไวล่ะคะ ชิปตัวใหม่ของ Apple สิบสาม เขาต้องไวกว่ามากแน่ๆเลย จริงค่ะทุกคน อันนี้ถ้าพูดกันตามสเปคนะคะ iPhone สิบสาม มันต้องไวกว่า สิบเอ็ด มากอยู่แล้ว แต่จริงๆเรื่องนี้นะ เกมีความเห็นว่า iPhone 11 มันก็เร็วมากนะทุกคน จะถ้าจะว่ากันไปแล้วอะมันก็เร็วมาก อย่างแก๊ปใช้ตัดวิดีโอ Luma Fusion บางทีอะไรแก๊ปลองตัดอะคือ iPhone สิบเอ็ด มันก็ยังทำงานได้ดีนะคะ แล้วก็เร็วมากๆเลย เพียงแค่ iPhone 13 มันเร็วกว่า สิบเอ็ด แค่นั้นเองทุกคน ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของความเร็วเนี่ย ส่วนตัวการใช้งานทั่วไปแบบแก๊ปนะคะ หรือการใช้งานทั่วไปของผู้คนทั่วไปเนี่ยแก๊ปมองว่า เอ่อ มันไม่ควรเอามาอยู่ในการพิจารณาเนาะ เพราะว่าอย่าง iPhone สิบเอ็ด เนี่ยแกมองว่าเขาก็ยังอัพ โอ เอส ไปได้อีกยาวๆนะ สองสาม ปี สบายๆ เผลอๆอาจจะถึง สี่ ปีด้วยอะไรเงี้ย ส่วน iPhone 13 มันก็แค่ทำงานได้ดีขึ้นกว่า iPhone 11 เท่านั้นเอง ดังนั้นใครที่ไม่ได้ require ความแบบเร็วปุ๊ดปาดอะไรมากมาย ใช้งานปกติทั่วไปอะไรเงี้ย เก็บมองว่า สิบเอ็ด ก็ยังเป็นตัวเลือกที่ดีอยู่นะคะ แต่สำหรับใครที่งบประมาณไม่จำกัด แล้วรู้สึกว่า เออ ไหนๆซื้อก็ซื้อรุ่นใหม่ไปเลยอะไรเงี้ย คุณก็ซื้อ สิบสาม ได้นะคะ ก็ไม่เสียหาย หรือใครๆที่ใช้แบบ iPhone รุ่นที่เก่ากว่า เอ็กซ์ อาร์ ลงไปแล้วอยากอัปเกรดอะไรเงี้ย คุณก็ไม่ต้องลังเลหรอกค่ะ เพราะว่า สิบสาม เขาก็ทำออกมาได้ดีเนาะ คุณก็ซื้อได้ แต่โดยส่วนตัวแก๊ปนะคะ สำหรับคนที่ใช้ สิบเอ็ด มาก่อนอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปน้อยอะ มันยังไม่ถึงขนาดว่าแบบรบกวนการใช้งานของเรา แต่ข้อสุดท้ายค่ะทุกคน เป็นข้อที่แก๊ปรู้สึกว่าเออเปลี่ยนเยอะและเห็นความต่างนะคือในเรื่องของแบตเตอรี่นั่นเอง คือจริงๆ สิบเอ็ด เขาก็มีการบริหารจัดการแบตเตอรี่ได้ดีนะทุกคน มันก็ใช้หมดวันอยู่นะคะ อย่าง สิบเอ็ด เนี่ยบางทีแก๊ปใช้หนักๆเนี่ยหมดวันก็จะสักแบบ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า สิบสาม ค่ะทุกคน นางมีการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น ส่วนตัวแก๊ปรู้สึกว่าแบตเขาอึดขึ้น รู้สึกอยู่ได้นานขึ้น เราเหลือเปอร์เซ็นต์แบบ เออ ห้าสิบ ต้นๆ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย เราเห็นความเปลี่ยนแปลงของเรื่องแบตเตอรี่ การจัดการพลังงาน อย่างที่รู้ๆกันดีนะ ใครๆที่ใช้ Apple เนี่ยจะรู้เลยว่าชิปเขาแรงจริง แต่ว่าเขากินพลังงาน เขากินแบต เขาไม่เหมือนโทรศัพท์ Android อะไรอย่างเงี้ย เราจะต้องพกที่ชาร์จหรือ power bank ติดตัวคอยแบบจัมไฟเพิ่มตลอดอะไรเงี้ย ซึ่งหลังๆนี้นะคะ แกมองว่า คอลเลกชันแบบ เอ็กซ์ อาร์ iPhone สิบ ขึ้นมาอะไรเงี้ย จนถึงแบบ สิบเอ็ด สิบสอง ขึ้นมาเนี่ย เขามีการปรับปรุงเรื่องแบตเตอรี่ให้ดียิ่งขึ้น ซึ่ง สิบสาม เนี่ยแน่นอนว่ารุ่นใหม่ล่าสุด เขาก็ทำตรงนี้มาได้ดีนะคะ โดยส่วนตัวแก๊ปเนี่ยเรื่องนี้แก๊ปคงแบบต้องให้คะแนนเขาดีกว่า สิบเอ็ดนะทุกคน เอาล่ะทุกคนทีนี้เราก็มาสรุปกันดีกว่าค่ะ ถ้าถามความเห็นส่วนตัวของแก๊ปนะคะ จากมุมมองของคนที่ใช้ iPhone 11 มาปีกว่าละ แล้วก็แบบ เออ มาซื้อ iPhone 13 มาลองดูอะไรเงี้ย แก๊ปมีความเห็นว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้นะคะ แก๊ปก็อาจจะไม่ไปซื้อ สิบสาม มา เพราะว่าส่วนตัวแก๊ปนะคะ ความเห็นส่วนตัวแก๊ปมองว่ามันไม่ได้เปลี่ยนไปเยอะมากขนาดนั้น และถ้าพูดถึงการใช้งานทั่วไปของแก๊ปนะคะ เราก็ใช้โทรศัพท์ iPhone ในการอัดบล็อก วีล็อก คุยกับเพื่อนๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ่ายรูปบ้างอะไรบ้าง เล่นโซเชียลไลน์อะไรอย่างเงี้ย มันก็ สิบเอ็ด ค่อนข้างจะ cover การทำงานของแก๊ปทั้งหมดอยู่แล้วอะนะ ก็ถ้าจะให้อัปเกรดมาเป็น สิบสาม เลยเนี่ย แกก็รู้สึกว่ามันก็อาจจะไม่ได้คุ้มค่าสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะรอเป็น สิบสี่ หรือ สิบห้า ที่เขาแบบมีการแบบเป็น all new ค่ะ โดยส่วนตัวแกก็มองว่า iPhone 13 เนี่ยเขาเหมือนเป็น minor change มาจากตัว สิบสอง อีกทีหนึ่ง และ สิบสอง ก็เหมือนเป็น minor change มาจาก สิบเอ็ด อีกทีหนึ่งอะไรเงี้ย ดังนั้นแกมองว่าสำหรับใครที่ใช้ สิบเอ็ด อยู่หรือ สิบสอง อยู่เนี่ย ถ้าจะอัปเกรดมาเป็น สิบสาม ก็ so so ถ้าเครื่องคุณยังแบบใช้ได้ดีอยู่ คุณกำลังแฮปปี้กับมันดีอยู่ ก็อาจจะไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ แต่สำหรับใครที่ใช้ เอ็กซ์ อาร์ ลงไปก็ไม่ต้องสงสัยแล้วเนาะ คุณก็เปลี่ยนมาเป็น สิบสาม เถอะค่ะ คุ้มค่าแน่นอน เอาละค่ะ ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้นะคะ ยังไม่ได้กดไลค์และกด Subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ของแก๊ปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย
Lucky, lucky, lucky me. Oh, oh, oh. Lucky, lucky, lucky me. I won, got it done. Lucky, lucky, lucky me. Uh oh. Lucky, lucky, lucky. I won't let the door hit when I leave. Should've known by your rap sheet that you weren't.